Yes โอเค ทีมชาติไทยครับ สามารถผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศศึกชิงถ้วยพระราชทาน Kings Cup สำเร็จได้ตามเป้าที่วางไว้นะ ใน สี่สิบห้า นาทีหลังครับ ทัพช้างศึกของเรามาได้ประตูเพิ่มจากปรเมศอาจวิไลถือว่าเป็นการ balance ตัว พลิกตัวหมุนตัวแล้วก็ง้างเท้าในการยิงทำได้ดีทั้งหมดเลยนะครับ แต่ปัญหาหนึ่งที่อิชิอิต้องแก้จุดนี้โดยด่วน จังหวะสุดท้าย จังหวะจบสกอร์ครับ โอเค เกมนี้เราสามารถเอาชนะทีมชาติฟิจิไปได้ สาม ประตูต่อศูนย์ แต่ในความเป็นจริง เรายังมีลุ้นการทำประตูและควรจะได้เพิ่มอย่างน้อยๆเนี่ยอีก สาม ลูกนะ โดยเฉพาะเจริญศักดิ์วงกรครับ หลุดเดี่ยวไปถึง สาม ครั้ง ยิงติดเซฟทั้ง สาม ครั้งเลย แล้วก็มีปรเมศอาจวิไลอีกหนึ่งจังหวะที่หลุดเดี่ยวคล้ายๆกับที่ยิงได้ แต่จังหวะนี้บันดันเหมือนไปเปิดหน้าเท้ามากไปหน่อยครับ บอลก็เลยพุ่งออกข้างไปแบบไม่ได้ลุ้น และก็น่าเสียดายด้วย ถ้าไม่เร่งแก้ไขแล้วก็ในรอบชิงชนะเลิศที่พบกับทีมชาติอิรัก เรารู้อยู่แล้วครับว่าทีมชาติอิรักแข็งแกร่งแค่ไหน และเรามักจะแพ้ทางทีมชาติอิรัก เพราะฉะนั้นถ้าเราขาดจังหวะทีเด็ดทีขาด แล้วโดนอิรักขึ้นนำไปก่อนแล้วก็ โอกาสที่จะแพ้ในนัดชิงชนะเลิศย่อมมีสูงครับ เพราะฉะนั้นฝากด้วยมาซาทาดะอิชิอิ ไปให้แข้งของพวกคุณเนี่ย ช่วยกันซ้อมยิงประตูเยอะๆหน่อย และขอความแม่นยำกลับมาโดยเฉพาะเจ้าเท่นะ เจ้าเท่จำเป็นจะต้องยิงประตูให้คมกว่านี้ มันไม่ใช่แค่เกมนัดนี้หรอกที่ผ่านมาเจริญศักดิ์วงกรครับ หลุดเดี่ยวแล้ว โอกาสเป็นประตูยังค่อนข้างน้อยเกินไปหน่อย แต่ตอนนี้ไปยินดีปรีดาเฮฮากันก่อนครับ กับการที่ทีมชาติไทยเอาชนะทีมชาติฟิจิได้ตามเป้า สาม ประตูต่อศูนย์ผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศคิงครับ เจอกันวันอาทิตย์นะจ๊ะ